สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้ตอนรถเสียกันครับ เวลารถมีปัญหาจะพูดยังไงดีนะ ไปดูกันเลย
车坏了。
รถเสีย
我的车坏了。
รถของฉันเสียแล้ว
发不动。
สตาร์ทไม่ติด
今天早上车发不动。
เช้านี้รถสตาร์ทไม่ติด
发动机过热。
เครื่องร้อนจัด
发动机过热，请停车检查。
เครื่องยนต์ร้อนเกินไป กรุณาจอดตรวจสอบ
没油了。
น้ำมันหมด
我的车没油了。
รถฉันน้ำมันหมดแล้ว
电池没电了。
แบตหมด
电池没电了，启动不了。
แบตหมด สตาร์ทไม่ติด
轮胎没气了。
ยางแบน
我的轮胎没气了。
ยางรถของฉันแบน
刹车有问题。
เบรกมีปัญหา
刹车有问题，开车要小心。
เบรกมีปัญหา ขับรถต้องระวัง
有奇怪的声音。
มีเสียงแปลกๆ
我听到奇怪的声音。
ฉันได้ยินเสียงประหลาด
漏水。
น้ำรั่ว
车子漏水了。
รถน้ำรั่วแล้ว
爆胎。
ยางระเบิด
开车时轮胎突然爆了。
ระหว่างขับ ยางระเบิดอย่างกระทันหัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับอาการรถเสีย แล้วก็วิธีพูดก่อนซ่อมรถกันนะคะ เผื่อใครอยู่จีน รถเสียขึ้นมาจะได้พูดได้ถูก พร้อมแล้ว ไปค่ะ
รถเสีย
车坏了。
รถของฉันเสีย ฉันต้องซ่อมรถ
我的车坏了，我需要修车。
สตาร์ทไม่ติด
发不动，车发不动，可能是电池没电了，检查一下吧。
รถสตาร์ทไม่ติด อาจแบตหมด ลองตรวจสอบดูหน่อย เครื่องร้อนจัด
发动机过热。
เครื่องร้อน จอดก่อน แล้วเติมน้ำหล่อเย็น
发动机过热了，先停车，加一点冷却液。
น้ำมันหมด
没油了。
รถน้ำมันหมด เราต้องไปปั๊มที่ใกล้ที่สุด
车没油了，我们要去最近的加油站。
แบตหมด
电池没电了。
แบตหมด ต้องเปลี่ยนแบตใหม่
电池没电了，要换新的电池。
ยางแบน
轮胎没气了。
ยางแบน ไปเติมลมกันเถอะ
轮胎没气了，去打个气吧。
ยางระเบิด
爆胎。
ยางระเบิดบนทางด่วน ต้องรีบเปลี่ยนเลย
在高速上爆胎了，要赶快换轮胎。
เบรกมีปัญหา
刹车有问题。
เบรกมีปัญหา รีบไปตรวจเลย
刹车有问题，赶快去检查刹车系统吧。
มีเสียงแปลก
有奇怪的声音。
ได้ยินเสียงแปลก อาจมาจากเครื่องยนต์
我听到奇怪的声音，可能是发动机的问题。
น้ำรั่ว 漏水 รถน้ำรั่ว ต้องตรวจสอบท่อน้ำ 车子漏水了，要检查一下水管。